เคยได้ยินไหมว่าบางพื้นที่ไม่ได้ถูกลืมไปจากแผนที่ แต่มันถูกลบออกไป และบางเสียงไม่ได้เป็นแค่เสียงลม แต่คือเสียงของใครบางคนที่ไม่เคยจากไป นี่คือเรื่องจริงของช่องดง หมู่บ้านที่ไม่มีอยู่ในแผนที่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ถ้าคุณเปิดแผนที่ดาวเทียมตอนนี้ คุณจะไม่พบชื่อของมัน ไม่พบถนน ไม่พบร่องรอยของสิ่งปลูกสร้าง แต่คนเก่าแก่จะบอกกับคุณว่า ที่นั่นเคยมีคนอยู่ และเคยมีบางสิ่งอาศัยอยู่ก่อน เรื่องเริ่มต้นจากครอบครัวภักดีวิจิตร ครอบครัวที่มีพ่อเป็นอดีตทหาร แม่เป็นครู ลูกชายสองคน เรียนเก่ง ขยัน และเป็นที่รักของทุกคน พวกเขาย้ายจากกรุงเทพไปยังพื้นที่ชายป่าทางนครราชสีมา เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความหวังว่าความสงบจะช่วยเยียวยารอยร้าวในใจ หลังการสูญเสียลูกสาวคนเล็กจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ไม่มีใครเตือนพวกเขาว่า พื้นที่นี้คือ ดงแม่ธรณี บริเวณที่ชาวบ้านท้องถิ่น เชื่อว่าเป็นเขตต้องห้ามสำหรับคนนอก ทุกบ้านต้องขอขมาก่อนลงหลักปักฐาน และห้ามขุดดินลึกเกินหนึ่งเมตร เพราะเชื่อว่าจะไปรบกวนผู้เฝ้าดิน ครอบครัวนั้นไม่รู้เรื่องนี้ วันแรกที่เข้าย้ายเข้าไป พวกเขารู้สึกว่าอากาศเย็นผิดปกติ ทั้งที่เป็นฤดูร้อน นกในป่าบินหนีไปแบบไม่มีเหตุผล และสุนัขของบ้านเห่าไปที่มุมหนึ่งของสวนอย่างไม่หยุดหย่อน คืนแรกเกิดแผ่นดินไหวเล็กๆ สั่นพอให้เฟอร์นิเจอร์ขยับ ทำที่ไม่พบในรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วฝันร้ายก็เริ่มขึ้น แม่ของบ้านฝันทุกคืนว่ามีหญิงแก่ผมขาวยาวลากพื้นเดินอยู่รอบเตน เสียงขูดกระจกตอนตีสาม เสียงเคาะโต๊ะอาหารตอนตีห้า ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในครัว จนวันหนึ่ง ลูกชายคนโตเริ่มพูดคนเดียว บอกว่าเขาเห็นพี่สาว เดินอยู่ที่สวนหลังบ้าน ทั้งที่พี่สาวเสียชีวิตไปแล้ว เขาบอกว่าเธอยิ้ม แต่ไม่ใช่รอยยิ้มแบบเดิม แม่เริ่มไม่ไหว พยายามหาทางพาครอบครัวไปอยู่ในเมือง แต่ทุกครั้งที่เก็บของ กล่องจะล้มเอง เอกสารจะหาย มีบางอย่างคอยกวนตลอด จนวันหนึ่ง พวกเขาติดต่อ หมอคนทรงจากหมู่บ้านใกล้เคียง หมอคนนั้นเดินมาที่บ้าน แล้วเงียบไปนาน ก่อนจะพูดว่า ที่นี่เคยมีบ้านหลังหนึ่ง แต่ไฟเผาทั้งครอบครัว แล้วเจ้าของที่ไม่ได้ขอขมาก่อนสร้างบ้านใหม่ แม่ธรณียังไม่ได้รับคำขมา เสียงฟ้าร้องทันทีหลังคำพูดนั้น แม้ไม่มีเมฆฝน หมอคนทรงแนะนำพิธี ขอขมา เพื่อแก้คำสาป ต้องเซ่นของเก่าของคนที่เสียชีวิต ห้ามซื้อใหม่เด็ดขาด แม่ของบ้านเตรียมของทั้งหมด รวมถึงตุ๊กตาที่เคยเป็นของลูกสาวที่จากไป ในพิธี ตุ๊กตานั้นล้มลงเอง แล้วได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ลอยผ่านลมเย็นผ่านไปในสวนหลังบ้าน ตั้งแต่วันนั้น ลูกชายคนโตหยุดพูดคนเดียว สุนัขหยุดเห่า ฝันร้ายก็หายไป แต่ไม่ใช่สำหรับพ่อของบ้าน หนึ่งเดือนหลังจากพิธี พ่อหายตัวไปในวันที่ไปเดินป่า ไม่มีร่องรอย ไม่มีเบาะแส แม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดหาย แต่มีเสียงเดียวที่ลูกชายได้ยินในหูฟังบลูทูธที่พ่อใช้ก่อนสัญญาณจะหาย เขาบอกว่า เขาเอาคืน หลังเหตุการณ์นั้น ครอบครัวที่เหลือย้ายออกอย่างรวดเร็ว หมู่บ้านช่องดงถูกปิดตาย ไม่มีใครเข้าไปอีก แต่มีตำนานเล่าต่อกันว่า ถ้าคุณเจอเด็กผู้หญิง ยืนอยู่กลางสวน ให้เดินกลับหลังหันทันที เพราะเธอจะชวนคุณเข้าไปอยู่ด้วย และเขาไม่ชอบให้ใครออกไปได้ง่ายๆ